เลยกุมครับ เอเชิญยิ้มครับอันนี้ผมยืนอยู่ที่หน้างานเขาดาวปัตตานีสวัสดีปีใหม่
ปลายปีแบบนี้ค่ะพี่เอเชิญยิ้มบอกเลยคิวทองมากนะคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับโซนอินดี้เสื้อผ้าของเล่น
เพราะว่าพอหมดคิวขายของที่เอเชียทีคกรุงเทพปุ๊บก็ไปต่อกันทันทีค่ะที่ปัตตานีเคาท์ดาวน์นะคะ
และเป็นเวทีเอทะเลดองอยู่ตรงนี้ครับผม
แต่ก่อนค่ะเคยจับซูชิมาขายจนปังมาก ตอนนี้ของกินประเภททะเลดองกำลังมาต้องตามกระแสพัฒนาตัวเอง ไม่หยุดก็ตามเทรนด์ผู้บริโภคนะคะ บอกเลยว่ามางานปัตตานีครั้งนี้ บรรยากาศคึกคักมากทีเดียวค่ะ พี่เอก็บอกว่าอยากจะชวนทุกคนมาเที่ยวปีใหม่ที่ปัตตานี บอกเลยว่าดีไม่แพ้ที่ไหนแน่นอนจ้า
แถว
ดีครับ อากาศดีเอ่อตอนผมมาช่วงวันแรกเนี่ยจะมีมรสุมแล้วก็ฝนตกตอนนี้มรสุมได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วท้องฟ้าเปิดใสทุกวันและอากาศทางภาคใต้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
สามจังหวัด
ยี่สิบห้า องศาตอนกลางคืนเหมือนเปิดแอร์ทั้งจังหวัด อากาศดีครับทุกพื้นที่ในเขตสามจังหวัดและภาคใต้นะครับอบอุ่นน่ารักมากๆไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดเลยคนที่นี่เป็นมิตรกับทุกๆคนแล้วก็ เขาเป็นเจ้าบ้านที่ดีพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือคุณเวลาเจอแขกบ้านแขกเมืองมาเยือนครับ
สดจังหวัดปัตตานีครับ
ใครอยากเจอบางเอเชิญยิ้มทะเลดองยังตามกันไปได้นะคะ ก็คืนนี้เขาดาวกันไปกินทะเลดองกันไปที่ริมแม่น้ำปัตตานีค่ะ แม้จะหมดงานนี้นะคะ แต่ปัตตานียังเที่ยวได้อีกยาวๆค่ะ พี่เอเขาก็บอกว่าแหมตัวเองไม่ทิ้งไลน์ content creator สายกินเดี๋ยวทำคอนเทนต์พากินพาเที่ยวปัตตานีให้ได้ตามรอยกันด้วยนะคะ พาทัวร์ตลาดสดเทศบาลปัตตานี แล้วก็ต้องบอกว่าตรงข้ามมัสยิดกลางปัตตานีนี่ของกินเพียบนะคะ
เขาแยกชัดเจนเลยนะว่าขนมหวาน